อ่าสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนค่ะ มาพบกัน ในส่วนแรงๆเนาะพี่น้องแดด แดดร่มร่มตก หรือว่าร่มช่วยกับว่าช่วยละตอนนี้ ตกไปเบิดละค่ะ สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านค่ะวันน้องหัวมนกันไดค่ะพี่น้องรอไปค่ะ กับจมบรรยากาศยามเย็นๆยามแรงๆค่ะพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮา อ้าย
บาวบอลน้อยผู้ใด
สวัสดีป้าบ้านน้อยค่ะ สวัสดีผู้ชมสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ จะมาเว้ามั่วหัวนอนกันยามมื้อแลง ในบรรยากาศของคนไม่มีเวียกค่ะพี่น้อง ต้องแหลอ่านคอมเมนต์ก็ดู เออ สวัสดีน้องเถิดเทิงนะคะ อุ้ยซื้อแหม เขาเป็นแต่ที่น้องน้อยที่น้องน้อยดีเถอะ
<laughs> ไล่ไล่ไล่สดไปขายไปว่าไป พอจะไปเอาไปลงเฟซพอจะไปลง YouTube
สวัสดีพระเอกโหน่งวรพงษ์ค่ะปฐมบันเทิงศิลป์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีผู้ชมสี่ท่านนะคะณตอนนี้นะคะที่เข้ามาเปิงรับชมไลฟ์สดนะคะเนาะ ผู้ใดมีหยังกระบองทักทายกันได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทักทายกันได้ค่ะ อ๋อ อันตอนนี้ขายของหวานค่ะเหลือของหวานค่ะพี่น้องค่ะ ได้สิเบิร์ดละค่ะ สวัสดีน้องจอยวัสุพลนะคะ สวัสดีค่ะแม่น้องจอย วันนี้มีของหวานเป็นเต้าส่วนข้าวโพดนะคะ เหลือบ่หลายละค่ะพี่น้องค่ะ
ผู้ใดนี่ โอ้อันสวัสดีแม่พญาด้วยนะคะ
ค่ะแม่พญาน้มจอยตัว
บอแมนแม่พญาของเสียงอีสาน
โอ้อันนี้แม่พญาของสาวน้อยนี่วัสุพลนี่นะ
<laughs>
สวัสดีแจ็คกี้นะคะ
สวัสดีค่ะพบกับแม่ค่ะบอกโม่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพบกันไหมค่ะของหวานค่ะ
<laughs> ผู้เข้ากันเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป เอฟ ซี สุผู้สุคนนะคะ แม่ค่ะบอกโม่ค่ะ นี่สีบอกคือบอก
พี่น้องค่ะซีปรุงสุดท้ายค่ะ อ้า
พี่น้อง
ย
แค่วเกิดยังคะ
ลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟทำไมวะแบบนี้
<laughs> บอกขายย่ำตี
อันย้ำกับขายค่ะสร้างได้ค่ะน้องจอย
อืม
สิสร้างไปผู้ใดค่ะ
ได้ยินข่าวว่าขึ้นหาผัวเก่าบ่
เออคืออย่างนี้เราขึ้นไปหาผัวเก่าก็ยังสั้นเอา ไว้ว่าอะไรออกไปนี่ ไม่รู้เรื่อง
สวัสดีค่ะ
นมจอยจะกินอะไร
สวัสดีค่ะสวัสดีอ่าพี่ พี่ยังนี่
นัทนัทวัฒน์
อืมณัฐวัฒน์ขยันวงนะคะ มื้อนี้แต่งสวยค่ะสวยบ่แม่มื้อนี้สวยบ่
คือมาติดในห้อง คือติดเฮือนเจ้าของ อันนี้หน้าบ้านเชิญด้านในเวลคัมเราเชิญด้านในปุ๊บแล้วก็ติดทางในบ้านนี่นะแม่ผู้ชายใส่ไปขอบคุณที่ใช้บริการ
งามงามเนาะ ขอบคุณค่ะ งามตัวมื้อนี้มื้อนี้แต่งเบาๆ
ไปไปไหนต้องของเงี้ยวน่ะเนาะตรงนี้ทักบาทนะเปียงน่ะ
แมนบอ
เข้ามาแล้วก็ทักทายก็ได้นะคะ โอ้ยเบาเนี่ยฮือ
กูกินหมักแตงอยู่เห็นมั้ยนี่
<laughs>
แหม
เกียร์น้ำบานค่ะ ซื้อยังไงนี่
สวัสดีค่ะวัชราพรสมสุขค่ะ
<laughs> โอ้ยอย่ามาวัชราพรเถอะ
เบิร์ดเมืองค่ะ
ไม่ใช่ผัว ไม่ใช่ผัวแสดงไปดู
แล้วเขาคือผู้ใดล่ะบอกฉันนี่ฉันอยากจะรู้
สวัสดีอ่าผู้ใดก็คือ
ฮะ
สวัสดีเจ๊ธนูค่ะสวัสดีอ่าพี่ พี่อม เมียตัวนั้นพะนะเมียเมียตัว
ไป
เอาเอ้ย ลูกเอามาเบิ่งลูกค้าจักเม็ด
เออเอาเลยค่ะ
ของที่ร้านแถมฟรีหนึ่งลูกค่ะ
แต่ท่านออกมาจากข้างเจ้าภาพ
ต้องซื้อของที่ร้านก่อนนะคะไอ้เราไม่ต้องเอาขึ้นมากินแล้ว
ขายดีๆเด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มันหมานมันหมานน้ำบานเขาบอกมันหมาน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
สวัสดีน้องเกณฑ์นะคะ น้องเกด เกดของหวานแม่จะหมดแล้วลูก
ยิ้มให้เพื่อนเบิ่งให้เปียง นี่ทีมพวกเขานี่
อย่าหาทำแบบนี้อย่าหาทำ ไป
วันนี้
บ่ไปค่ะวัดป่าบ่ไปค่ะ
วันนี้มาแนะนำน้องจินค่ะน้องจินค่ะสวัสดีเจ๊ธนูด้วยนะคะสวัสดีพี่กระรอบก๊อปปี้ค่ะไม่สวัสดีไม่เคยกดสวัสดีไหน วันนี้แต่งเบาๆนะคะ
พี่น้อง อันวาเลนไทน์นี่ผู้ใดมีครูอันกดหัวใจมาเด้อค่ะผู้ใดมีครูน่ะใครบ่มีครูก็อยู่ซื่อๆอยู่เฮียนน่ะล่ะค่ะ
เจ้าของดี
คือสิโกดอยู่ดอกหัวใจคือบ่มีครูมันก็ดอก อืมอย่ามาหัวนะ
สาวเสียงพินนะ
หัวมาหัวกลับนะคะ
โอ้เดี๋ยว สาวเสียงพิน
อืม
จินตลาคุณละ
จะกดงานเพลงก็ดู
ฮาสิร้องเพลงกันสาวลำพอง บ่บ่แม่นสาวลำพองร้องไห้เด้ โอ้
อืม
สาวคนได้เอาใจไอ้จึงโอ้ย
อืม หน้าคือแดงว่าเป็นได้ที่นะ
สาวคนไหนเอาใจไอ้จึงลืมน้อง ลืมสาวน้ำพุ คนอีสาน อะไรคะ
ไม่เหยียบลูกโป่ง
พี่พี่ขอเป่าหน่อยพี่ขอเป่าสักสองลูกหน่อย ที่ไลฟ์สดอยู่อ่ะ พี่จะพี่จะทำนม ลองเพลงเนี่ย
ผ่านมารายการน่ะไปคนมีครูมาหลายแถวผมไม่ต้องหัวใจ อ่ะกดรัวๆค่ะกดรัวๆเลยค่ะ
สิมาว่าเจ้าของวัชรพรเอียงนาเจ้าของคือปัดปาเนี่ย <laughs> ได้ขายบ่ละของลูกค้าบ่ตื่นสูติ
นี่
บ่ตื่นค่ะเรียนใส่เลยค่ะเรียนตีเนาะ
อืม
เขื่อนลำปาว
เขื่อนลำปาวหนึ่ง
ว่าจะไหนก่อนล่ะมันขึ้นมาต้นมาจะไหน
คิดฮอดกับซอยฉันซื้อเด้อค่ะบ่ได้คิดฮอดฉันนั่น
มันขึ้นมาจังไหน
ฮะ
เขื่อนลำปาวผู้บ่าวนั่นให้มาเจอ
เออ กับสาวน้ำพองกับขึ้นนะสาวน้ำพองตัวกันเขื่อนลำปาวกับเขื่อนลำปาวตัว
บอกเขาเขา เขาเขาบอกให้
เขาจะขอเขื่อนลำปาวแต่เขาจะก็บอกคิดฮอดฉัน
เขื่อนลำปาวผู้บ่าวนั่นให้มาเจอ น้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาไอเห็น ล่องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็นสนามสาแสงตะเวนสวยงามเด่น
โอ้ย
ใจพร้อมร้อนสู้
เพิ่นละบ่คนมีครูน่ะกดหัวใจมาเด้อผู้ใดมีครูนั่น
หนุ่มเมืองน้ำดำให้ทำให้ช้ำดวงแดง อายนั้นไปเทแค่ สมัยออกมายืนควงอกหักแล้วหัวใจอกช้ำทั้งยวงน้ำตาสาวนาลินลวงอายไปห่วงสาวเขื่อนลำเปล่าอายไปห่วงสาวเขื่อนลำปาว สวัสดีพี่กุ้งเต้นสุรีรัตน์ค่ะเอาคือออกไปเป็นเพลงไปดิ แน่
อ้าวอย่าเป่าออกเด้อค่ะ
มันเป่าจะไหนก็คือ
เออ สะอื้นบนรถทัวร์หนึ่ง
มันลองว่าจะไหนวะ ฮะ
ฮะ
บ่เคยลองเพลงนี้ เคยแต่ฟังเดี๋ยวแต่ว่าจำเนื้อบ่ได้แม่ มันลองว่าจะไหนก็คือ
เดี๋ยวเด้อ
พอได้เป่าลูกโป่งโดนแล้ว
คือสิบ่ขึ้นง่ายดอก คิดว่าออกคือกันพี่น้องคะขึ้นตัวมาจากไหนปู
เดี๋ยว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 ลองให้ฟัง เศร้าเศร้าท้องแหล่ขี่สิบ่หยอดตี บ่ขี่ธรรมดาค่ะ
อืมหาเหตุ
อิหยัง
เป็นหยังแหละ
รถมันจอดตันมันก็เรียกว่าเห็น เอาเพลงใหม่ได้ไหมแม่เอาเพลงใหม่อ่ะ เดี๋ยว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 ท้องแหลกจะร้องเพลงอันนี้เอาไปแล้วกันนะคะ เพลงสาวนาผวารักค่ะ
สวัสดีน้องซาลาสาวอันโกสุมค่ะ ไม่หยังหรอว่าสุพล
เศร้า เศร้าลองย่านขี่มึงหยอด <laughs> ท้องแหล่ คิดฮอด คิด
มึงนางไห้
คิดฮอดเมื่อนางไห้ค่ะ คิดฮอดเมื่อนาง มันลองจะได้
โอ้อันนี้อันนี้เกินมันตอนนี้
โอ้ยอันบ่บ่เคยฟังเพลงนี้อีหลีขอโทษหลายๆได้แม่เด้อบ่เคยฟังเพลงนี้จักเทื่ออีหลี สวัสดีสุภชัยเกิดลาภค่ะ
พี่สุ โอ้ยสุภากิจ
เออ
โอ้ยเนาะอ่านซื้อเข้าเจ้าก็อ่านผิดบัดนี้โอ้ตายแล้วตายแล้ว
อาจิลองเพลงอันสาวนาผวารักกันแล้วกันค่ะ เอาตั้งแต่ล่ำเด้อ ฟังฟังค่ะ และคิดถึงจนเป็นบ้า กลางคืนนอนผวา จนซึมเตอ บ่มี สาง
อ่ะเพราะได้โยค่ะ
ละแม่แต่เดินแต่ยางก็ยังคิดพอเจ้า
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยามกินข้าวแต่จมหา
ยาย ข้าเจ้าว่าสวยจ้าสาวท้องแหลกกับสาวน้องจับเจน้ำหวาน
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายค่ะ
ขอบคุณค่ะฝันลายฝันลากโอ้ฝันลายฝันลากก็ถึงแล้ว
วันรัก ฝันฝันฝันเห็นทุกคืน นอนสะอื้นทุกคืนบาน
เอาคือขอมาหลายเพลงแล้วเขาจะขอแตงโมแตงโมต่อว่าสันจิตราหนึ่ง
ตื่นขึ้นมายืนซึมแตงโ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 มลูกโตโตรสหวาน มารับประทานสุขอกสุขใจ
อ่ะ จันให้ตามคำขอแล้วด้วยค่ะสองเพลงควบค่ะ
แตงโมละทองแดงมาใหม่แตงโมละทองแดงมาใหม่สาวชาวนาภาวะอาวรณ์
โอ้ย ปาดด่วนสกลจ้าคือไปส่งไก่ค่ะค่ะ
ว้ายคือไปส่งไก่แต่แม่เอ้ย
อัน เกี่ยวขาดอกค่ะหนึ่ง
ฝันฝันฝันเห็นทุกคืน
เกี่ยวขาดอหนึ่ง
กระดาษมันลองไปจะได้
ฮะ
ความรักเราคมมาตอนลมหนาว มองเห็นเขาเบาสุขเรื่องสีทอง อายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือนสิบสอง
ว้ายอย่าหาทำ
ลมลองคอยต้องมองทาง
สวัสดีเจลิตนะเจสี่นะคะ
ใครเขาของแค้นมีแฟนสุขโอม
ไปสอนหัวกะละบ้างปิงนะเด้อ
ท่ามกลางสายลม น้องอย่างก็
มีครูเคียงข้าง
ท่ามกลางสายลมน้องอยู่เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวได้ข้างกายมีแค่
เออ
ต่อฟาง
มกรากุมภามีนาเมษาหนึ่ง
อยากรู้ ใจคนเสียจัง เป็นยังบ่จำสัญญา
ข้าเจ้าของมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา
มกรากุมภามีนามีนาเมษา
เก่งแท้ลองเพลงผสมได้เสย ขอบคุณพี่กุ้งเต้นค่ะ
สิงหากันเอา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
กระดา
ตึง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  สิงหากันยาตุลา มาถึงธันวาเรวตาก็กลับมามกรา ขอบคุณค่ะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ พี่น้องขายจะเบิ่งซื้อๆเด้อมาเหมาอัน มาเหมาอันของหวานซอยพี่น้ำหวานได้เด้อถุงละสิบบาทสิบบาทครับพี่น้องค่ะ
นักร้องไปตาให้มาไล่ออนไลน์แท้
ในใจอยากได้สอง
มา
น้ำหวานลองเอาลอง
คิดไว้หนึ่งใจ น้องก็อยากได้ทั้งสอง แต่กลัวผิดฮีตผิดคลองถือคนมองว่าบอดี สิเลือกผู้นั้น ก็ยังเสียดายผู้นี้ ห้ามใจบ่ได้สักที โอ้ย
หักพี่
สองคนเท่ากัน พี่น้องเอ้ยเอาซ้ำนี่แหละยาวหลายหลาย
เฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปบ่อยๆทองแหล่เป็น เอฟ ซี ติดตามตลอดชอบในความสามารถและความขยันขอบคุณค่ะแฟนเก่าสารคามได้เลยค่ะ บริสิลองจบแล้วบัดนี้เด้อขอมา แล้วจะลองให้
ฮะสายชุมแพตามแฟนต่อเลยหนึ่งเมตรลีแหล่
หลียังไงหนึ่งแหล่ทุกเนาะ
เอ้ยสวัสดีผู้ชมสิบคนนะคะ
ก็เอาเบิ้งสีร้องเพลงหน่อย ไกลจากมา น้องยังจำหน้าบ่ลืม ยามฟ้า คืมหัวใจก็ยิ่งหัวสารคาม บ้านอายเคยได้สบตา เที่ยวงานด้วยกันเพื่อนเรานั้นนำพาอายยังส่งสายตาบอกความซึ้งในใจ ห่างกันมาแสนไกลน้องยังเฝ้า
หัวใจน้องเฝ้าคิดถึ
หัวใจน้องเฝ้าคิดถึง
ง
มันหลอกต่อมาจะดีกว่านี้
คันหนึ่งครึ่งหน้าละคนเคยพาเที่ยว
เอาคนสีลองมานี่ ขันหนึ่งเห็นหน้าละคนเคยพาที่เอียวขันหนึ่งเห็นหน้าละคนเคยพาเที่ยวใกล้กันห้อยเลียว ก็ยังได้เกี่ยวพัน
จากเมื่อนั้นเดือนสี่ปีไก่ชายยังขอเบอร์ว่าสีโทรมาเบา
ปังปังค่ะขอบคุณค่ะ
อันอยากฟังยกค่ะซอยนะคะซอยนะคะพี่น้องค่ะ
<laughs> เอามา
ซอยกันทำมาหากินนะคะ
มานั่งฮีเมียมานั่งฮีหุ่น เอาสาวชุมเพตามแฟน
โอ้ยมากล่าวผาเปียกมาไว้นี่น้องสุนาง
สาวชุมเพตามแฟนต่อค่ะลำบ่ได้ตัว เออ มันลองว่าจะอีกพอดี
อืม
มันลองว่าจะได้อีก
คำมันสัญญา
คำมันสัญญา
เอา
โอ้
ต่อไหมจะมาขอแต่ง
คำ พี่ลืมหรือเก่งกันแน่พี่จ้า
เริ่มเลยแกล้งกันแน่พี่จ้า หลอกให้น้องรักจะเข้าวิวาห์
หลอกให้น้องรักจุดๆวิวา
ทำไมพี่มาจากลาน้องไป หรือตีว่าจนเป็นคนขี้เล เลยข่าวจนเทมันอยากทำใจช่วยบอกน้องหน่อยว่าเพราะอะไร ที่จากน้องไปไม่ห่วงใยกันเลย อยากเมืองชุ่มแพ
พ่อแม่ไม่บอกว่าไม่ให้ออก
พ่อแม่ไม่บอกกลัวไม่ให้ออก มาตามเหมือนเคยพอรักพี่มา
ขายจังไดเพิ่นถามนะ
ถุงละสิบบาทค่ะและสิบถุงสุดท้ายค่ะ อุดหนุนกันได้ค่ะ จึงนี้มาเลยอยากได้ลูกเคยของท่านคืนไปลูกกราบวิงวอนพระธาตุคำแก่น
อยากลำใส่
เออ
<laughs>
เอาน้องฟ้าลูกนี้ไหมอันนั้นมันลูกลูกเล็กอ่ะ สวัสดีคุณชายจอมป่วนค่ะอ่ะน้องฟ้าเอา
ลูกกราบวิงวอนพระธาตุข้ามแก่นช่วยดลใจแฟนกลับบ้านได้ไหม
เออ
วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศเพศไทยได้แฟนขึ้นไป
ไม่กลัว
จะมาแก้บนลูกจะถวายมาคูปูยาหัวโมโซรา
โมสุราหากว่าพบคน
หากว่าพบคน ที่ลูกรักมา วันถึงเบื้องบนเห็นใจคนจนไร้ที่พึ่งพิง จะเดินตามหาทั่วเมืองขอนแก่นถ้าหากว่าเป็นลูกใดแอบอิง ให้ได้
พบพา
พบหน้ากับคนล่างจริงสมหวังทุกสิ่งจะกลับเมืองชุ
ชุม
มแพ
แพ
ดีใจแน่บ่พันแต่ขึ้นไม่ใจน้องมีแต่อายไม่ปองผู้อื่นสม หวังได้กลมหน้าต้องตามหาให้ไอ้กลับคืนมา ห่วมวิวา กับน้อง
พี่เป่าแล้วนะเนี่ย
จบแล้วครับพี่น้องค่ะ
มาค่ะขอเพลงหน่อยเลยค่ะ
เวอร์ล่มฮะ
สวัสดีคุณแม่วันศุกร์ค่ะ
สวัสดีคุณแม่วันเสาร์ค่ะ วิสิแม่นมาพร้อมกันเนาะวันศุกร์กับวันเสาร์นี่เนาะ
มาค่ะพี่น้องค่ะ ขายค่ะขายค่ะพี่น้องขายขายขายค่ะ สวยสวย มือ สวยสวยแท้มือนี้ เป็นตา ได้จะไม่บ่นี่ลูกแม่ ได้เป็นตาได้ไหมบ่ รายงานดูน้ำหวาน มื้อนี้สวยบ่แม่
สกปรกเอาวันนี้เหลือเยอะจัง
โอ้ยยบอยู่นะ
แจกเลยจ้าแจกใส่วาเลนไทน์เลยค่ะ กล้าแจกไหมคะหนึ่งสองสามอยู่เนี่ย
อ้าวขายลูกชิ้นเบิดแล้วบ่
ฮะ
ขายเบิดแล้วบ่
เบอร์แล้วเบอร์เต็ดบายบายพุ่นละ
เนี่ยเบิดแล้ว
ไปซ่อมตลก ตลกบ้านเดินไทยหมดเรื่อง
สรุปวาเลนไทน์
อืม
แบบไหน
เอาตลกเขาเล่นตลกงานวันวันวันเดินไทยดิ
ที่เหลือละครเพลง
สวัสดีคุณอ่าแม่ รัตพรจันทรรัตพงษ์จันทรค่ะ
จะขามึง จุกไก่ปานนันยังอ่านผิดโอ้โห
<laughs> พี่ความสุขไปมือมือ <laughs> มูนี่จังหนาแบบหวานๆ พี่น้องคะผู้ใดคำว่าเบิ่งมาชมแล้วกะ ล่ออันอิหยังก็ล่อคลิปอันโบกมือขายแตงโมเด้อค่ะเด้อ นะคะ นะคะพี่น้องคะ รอชมนะคะ รอชมนะคะที่ช่อง YouTube สาวทองแหล่บันเทิงศิลป์นะคะฝากติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ นะคะพี่น้องขา สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยพี่น้องเด้อ เออเอามื่อนี้คือ ผมคือจินนะมะ คือจินตลาแท้ คือว่าลำบาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอืมมันก็บ่ขึ้นซื้อ สวัสดีนะคะ คุยกันได้นะคะ โอ้ยกูเวลามาเป็นไผ่คิมหัน น้องคิมหัน คิมที่เคยอยู่สาวน้อย สอนผู้เพิ่นได้ได้ผัวเนาะ
ผู้ได้
น้องคิมนั่นล่ะเพิ่นได้ผัวเนาะ
ว่าได้อีก
จินขี่ม้าบ่นี่ จินบ่เรียกค่ะ
ก็เป็นแน่ๆ
เป็นหยัง จินบ่เรียกค่ะจินขี่ม้าเฮงค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่ เอาคือจินอีหลีเด้คือจินตลาให้ คือคุณแม่จินตลาจังเลย สวัสดีค่ะอีหลาสวัสดีคุณแม่เอค่ะ แม่เอจากคำผุนร่อมมิตรนะคะ ตอนนี้เพิ่นอยู่เมืองเลยตัวเพิ่นขายเอ็น ตำบักฮง อยากไปอุดหนุนอยู่ดิ ขายปังๆเด้อแม่เด้อ เอามื้อนี้ คอยแต่งหน้าสวยบ่ยายเบิ่งดู
กล้องมันตัว
<laughs> เว้ยงามกับว่าเนี่ย เอาคนคือสิเบิดเลยน้ำมัน คือเบิดแล้ว โอเคค่ะพี่น้องค่ะ บ่หัวสื่อซ้ำ คลิปหน้าคลิปใหม่เด้อค่ะเด้อฮะสิ อ่ามีการ ขายของค่ะ จะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube สาวทองแหล่บันเทิงศิลป์ด้วยนะคะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับพี่น้องค่ะ นะคะโอเคค่ะบ่บ่เว้าหลายอย่าห่างค่ะเอาบ๊ายบายค่ะ อันหวานบ๊ายบายเนี่ย
บ๊ายบายค่ะ